น้อง ที่เคารพ ทั้งที่อยู่ในที่นี่ และที่อยู่ทางบ้าน เอา เอ็ม ยู โอ ยู คืนไป เอาอธิปไตยคืนมา เอารัฐบาลอุ้งอิงคืนไป เอาศักดิ์ศรีประเทศไทยคืนมา ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น วันที่ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ พี่น้องที่นี่ทราบดีแล้ว แต่ส่งเสียงไปถึงพี่น้องที่อยู่ทางบ้านว่า มาได้ให้มา เราพบกันที่รัฐสภาเกียรติกาย เริ่มเวที ตั้งแต่ สิบโมงเช้า ไปก่อนไม่เป็นไร เที่ยวนี้ไม่ต้องตากแดดกลางถนนครับ สภาเรามีลานประชาชนให้ประชาชนใช้แล้ว หลังจากถูกด่ามาหลายครั้งอะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนพี่น้อง แต่วันนี้ ก็คงจะไม่พูดเรื่องเดิมๆแล้ว ก็เอาเรื่อง เอ็ม โอ ยู เพียวๆนี่แหละ พอเป็นน้ำจิ้มก่อน ส่วนรายละเอียดนั้น เรามีนักวิชาการ เรามีนักการทูต เรามีนักกฎหมายต่างประเทศระหว่างประเทศ จะไปแถลงไขให้พี่น้อง รู้ถึงรายละเอียด ว่าทำไม เราถึงไม่เอา เอ็ม โอ ยู ว่าทำไม เราต้องกำจัด เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ที่ไปตกลงกันเมื่อปีสี่สามสี่สี่นั้น มันกระทบกระเทือนต่ออธิปไตยของไทยอย่างไร พี่น้องครับ ผลพวง ที่เราได้รบรากันวันนี้ ทหารแนวหน้า ต้องขาขาด ที่ผ่านมานี่ขาขาดไปห้าขาแล้วพี่น้อง มันเกินกว่าวงดัมมี่แล้ววงดัมมี่มันมีอยู่แค่สี่ขาเขาเล่นกันได้แล้ว แต่ทหารของเรามันขาดเกินสี่ขาแล้วพี่น้องมันไปห้าขาแล้ว แต่รัฐบาลโดนได้บอกโอ้ย ยังเกรงใจกระเบนอยู่ เกรงใจสัน สัมพันธภาพอันดีอยู่ ฝ่ายความมั่นคงทหารแม่ทัพภาคสองบอกไอ้ต้องล้อมรั้ว ไม่ล้อมไม่ได้แล้ว ทหารขาขาดเป็นรายวัน ไอ้ฝ่ายการเมืองก็ว่าผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ จะคุณภูมิแพ้หรือภูมิอะไรก็แล้วแต่ละ บอกว่า กลัวว่าถ้าล้อมแล้วเนี่ย มันจะคุยกับอุนเซนลำบากขึ้น เพื่อนำไปสู่สันติภาพ ดูสิพี่น้อง พูดโดยไม่รู้ว่าที่ทหารก็ล้อมรั้วบ้านหนองจานนั้นมันเป็นที่ของประเทศไทย ที่ค่ายอพยพ อพยพ ของพี่น้องกับเบนแดงเมื่อหลายปีก่อนนู้น ที่พระปันปีหลวงท่านทรงมีพระเมตตาให้กับเบนแดงเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นั่นหนีไปสงครามมา มันที่ของไทยแท้ๆ พวกนี้เข้ามาอยู่แล้ว พอสงครามสงบกลับไม่กลับ ยังอยู่ในที่นั้นอย่างเดิมปลูกบ้านปลูกช่อง ไอ้ฝ่ายการเมืองของเราสมัยนั้นหรือฝ่ายการเมืองสมัยนั้นฝ่ายความมั่นคงสมัยนั้น ก็ไม่ได้อีนังขังขอบเพราะถือว่าเรื่องเล็กน้อย เล็กน้อยเหมือนกับสตรหรือไอ้เสมียนประเทศไทยมันพูด พูดแล้วพูดอีกว่าเอ้ยเรื่องเล็กคุยกันได้ไม่มีปัญหา นี่มาอีกแล้วไอ้เรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ย มันไม่มีอะไร มันยังไม่ได้ตกลงอะไรประเทศอะไรไม่ได้เสียหายประเทศไทยยังไม่ได้เสียอธิปไตย แล้วไอ้ทหารเสียขาไปห้าขาแล้วเนี่ยมันว่าไงล่ะ พี่น้องครับ ไม่เสียได้ยังไงพี่น้อง เอ็ม โอ ยู ที่ไปทำกันไว้เนี่ย มันเรื่องมันต่อเนื่องมาจากเรื่องการวางแนว เขตแดนเขตอธิปไตยของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสนู่น เมื่อแปดสิบกว่าปีก่อนน่ะ หลังจากสงครามเย็นสงครามโลกครั้งที่สองมันยุติลงมา พวกอาณานิคมทั้งหลายเนี่ยพวก ล่านักล่านักนิคมทั้งหลายในนั้นก็คือฝรั่งเศสหนึ่งประเทศละอังกฤษหนึ่งละ ก็ขีดเส้นเอาตามใจชอบอังกฤษก็ไปทางโน้นตะวันตกประเทศพม่า ส่วนฝรั่งเศสก็มาทางตะวันออกพวกกระเบนพวกเนี้ย ลาวกระเบนกัมพูชา เห็นไหมพี่น้อง โดยยึดเอา สันปันน้ำ เป็นแนวเขต นั่นก็คือสันภูเขา เขาเรียกว่าสันพันน้ำ พี่น้องนึกไปถึงเมื่อแปดสิบปีก่อน มันไม่ใช่ป่าไม่ใช่ภูเขาแบบวันนี้ เมื่อก่อนนั้นน่ะป่าและภูเขามันรกทึบมากกว่านี้ ไม่มีใครที่จะเดินไปไปรังวัดได้หรอก มันมีทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดมีทั้งช้างสัตว์ร้ายนานาประ ชนิด ก็อนุมานเอา อันไหนที่สูงที่สุดก็เอาตรงนั้น นั่นคือสมัยก่อน สมัยนี้รังวัดที่ดินมันยังไม่เดินเลย อย่าพูดแต่สมัยก่อนเลยเราวัดที่ที่ไหนรกหน่อยที่ไหนลงในคูนในน้ำอ่ะ ไม่สนแล้ว ยืนเล็งอ่ะ เห็นไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น ก็เป็นที่รู้กัน กระเบนเองก็ยอมรับ แต่มาอยู่วันอยู่ไปอยู่มา มันบอกว่าต้องหนึ่งต่อสองแสน สมัยนั้นเนี่ยเป็นที่รู้กันแล้วว่าเออหนึ่งต่อห้าหมื่น แต่พอ ไปคุยกับ เอ็ม โอ ยู เนี่ย กัมพูชาก็บอกว่าเอ้ยหนึ่งต่อสองแสนมันไปคุยกันยังไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปคุย ปีสี่สามสี่สี่อ่ะ พอเราไม่รู้ ประชาชนอย่างเราไม่รู้ ว่ามันไปตาม ระยำตำบอลอะไรกับ อธิปไตยของไทยเนี่ยเพราะคนเหล่านี้ไม่เคยมาพูดไม่เคยมาบอกกับประชาชน เพิ่งมารู้ว่าตอนที่ฮุนเซนมันโวยขึ้นมา เห็นไหมพี่น้อง ที่ฮุนเซนมาชี้ว่าเอ้ยเนี่ยที่หนองจานเนี่ยมันของกัมพูชา ไอ้ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของกัมพูชาเมืองธมของกัมพูชา เห็นไหมพี่น้อง รั้วที่เราเคยทำไว้มันก็รื้อทิ้ง แล้ววันนี้ผมก็ยังสงสัยเลย ผมนึกนึกว่าเออเว้ย ผมมานึกถึงสถานที่ทำงานของผม ก็คือการท่าเรือแห่งประเทศไทย ท่าเรือมีเนื้อที่อยู่ประมาณ สองพัน สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ไร่ โดนบุกรุกจะเหลือเก้าร้อยกว่าไร่อะพี่น้อง ชุมชนต่างๆมันมาบุกรุก เริ่มต้นก็คือให้คนงานเนี่ยที่มันมาก่อสร้างท่าเรือเมื่อแปดสิบปีก่อนน่ะ ให้ปลูกเพิง เป็นบ้านพักคนงาน แล้วต่อมาต่อมาสร้างท่าเรือเสร็จมันก็ไม่ไป ท่าเรือก็ เพิกเฉยละเลยเห็นว่าเออมันไม่กี่หลังเดี๋ยวมันก็ไปเอง สุดท้ายมันมามันมามันมา ตอนแรกก็ เอาไม้อัดเอาโปสเตอร์ที่หาเสียงไว้บงไว้บอร์ดที่สสนักการเมืองมันหาเสียงแล้วมันก็ไปปลดเอามาทำฝาบ้าน สุดท้ายวันนี้ท่าเรือเหลืออยู่ประมาณเก้าร้อยไร่จาก สามพัน กว่า สองพัน กว่าไร่อะพี่น้องคิดดูก็แล้วกัน ผมนึกถึงที่หนองจานเหมือนกัน นี่ต่อไปเผลอๆตากอีกจะโดนเองอะ เพราะพม่าหนีภัยสงครามมาเราก็ใจดีอะคนไทยเนี่ยมันใจดี ก็ทำที่อพยพพักพิงให้พวกนี้หลบภัยสงครามชั่วคราว สงครามเลิกแล้วมันจะไปหรือเปล่า แต่เราโทษคนเหล่านี้ไม่ได้ เขา หนีร้อนมาพึ่งเย็น แต่เมื่อไฟมันดับ เราก็ต้องส่งเขากลับพี่น้อง มันจะมาอยู่เย็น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 ในประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง เพราะสำเนาทะเบียนบ้านของคุณมันไม่ใช่อยู่ในประเทศไทย แต่วันนี้หนักไปกว่านั้นพี่น้อง คนใกล้ตัวฮุนเซนเนี่ย ลูกสาวมันมีบัตรประชาชนประเทศไทยเลยทั้งๆที่มันเกิดที่เขมร เพราะฉะนั้นเนี่ยความชั่วเราเนี่ย จะโทษ เขมรอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องโทษคนไทยชั่วชั่วข้าราชการชั่วชั่วบางคนด้วยพี่น้อง นายอำเภอชั่วชั่ว นายทะเบียนราษฎร์ชั่วชั่ว นี่วันนี้เห็นไป ผมเจ็บใจเลยนะ พี่วีระเขาเอกสารมาแถลงให้เห็นชัดเจนเลย ว่าที่ตรงนี้เนี่ยที่แกถูกจับเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นที่ของคนไทย คนไทยแท้ๆที่อยู่ที่นั่นเมื่อก่อนนะมีจะโดดเรียบร้อย มีผืนนาที่ทำกินเรียบร้อย แต่วันนี้ จากการปล่อยปละละเลยโดยเฉพาะ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่นี่ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยยึดที่นาของคนไทยหมด แล้วพอคนไทยเข้าโวยวายทหารเขมรก็เข้ามาเลย เข้ามาจับเข้ามากดดันเข้ามาไล่คนไทยแท้ๆจนกระทั่งมันน่าเจ็บใจไหมพี่น้อง คนไทยที่อยู่ดั้งเดิมที่นั่น จะต้องเช่าที่นาเขมรทั้งๆที่เช่าที่ของคนไทยนี่แหละ เช่าที่ประเทศไทยเพื่อทำนาเอาค่าเช่าให้เขมรมัน แล้วอย่างนี้ คนที่ขึ้นมาบริหารประเทศบ้านเมืองสสก็ดีไม่ว่าฝ่ายควัก ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน มึงอยู่นิ่งอยู่ได้ทำไม เขารุกรานถึงขนาดนี้ แล้วยังไม่หนำซ้ำยังบอกเลยไม่ได้เรา เอ็ม โอ ยู เนี่ย มันเป็นข้อตกลงแล้ว มันยกเลิกไม่ได้ ผมก็ไปเปิด ไปเจอคำให้สัมภาษณ์ของท่านทูต ท่านหนึ่งขออภัยที่เอ่ยนามท่าน เพราะปรากฏอยู่ใน หน้า ติ๊กต็อก หรือว่า Facebook ท่านชื่อด็อกเตอร์ สมพองสุจริตกุล อดีตท่านทูต ท่านบอกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ย ทำไมมันจะยกเลิกไม่ได้ เพราะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันก็คือ ถ้าเป็นต่างประเทศก็เรียกว่าสนธิสัญญา แต่ถ้าตามกฎหมายไทยมันก็คือสัญญาดีๆนี่เองแหละ เพราะฉะนั้นถ้าในสัญญานั้นหรือสนธิสัญญานั้นน่ะ ไม่ได้ระบุระยะเวลา แต่ก็ตกลงไม่ได้ระบุระยะเวลาสิ้นสุดของสัญญา ก็ถือว่ายกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แต่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถือว่า ไม่เป็นธรรม เห็นไหมพี่น้อง เพราะที่รัฐบาลชุดนี้เรียงหน้ากันมาเนี่ยไม่ว่าจะสตรหรือภูมิแพ้เนี่ย เดี๋ยวไม่ได้ยกเลิกไม่ได้หรอก เอา ทำไมยกเลิกไม่ได้ ก็สตรเพิ่งมาพูดแบบแบบนี้เองบอกโอ้ย ยังไม่ได้ตกลงอะไรกันเลย ไม่ได้เสียหายประเทศไทยเพราะยังไม่ได้ตกลงเอาไม่ได้ตกลงก็ยกเลิกดิ พรุ่งนี้ประกาศเลย พรุ่งนี้วันประชุมครม.ใช่ไหม รัฐบาลประชุมก็มีมติว่า ยกเลิก เอ็ม โอ ยู เราไม่ยอมรับ เพราะทำให้ไทยเสียเปรียบ ไม่ต้องเข้าสภาหรอก เพราะ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ ตอนทำกันมานั้น ไม่ผ่านรัฐสภา ถามว่าทำไมไม่ผ่าน แถอีกบอกว่าเฮ้ยอันนี้มัน ไม่ใช่สัญญาว่าด้วยเรื่องเขตแดนไม่ว่าด้วยอำนาจอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองก็ว่ากันไป แถอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้ารัฐสภา เพราะฉะนั้นเมื่อปีห้าหนึ่งห้าสองนี่ผมจำไม่ได้ ทนายทนายนกเขาของเราเนี่ย ท่านนิติธรรม นิติธรล้ำเหลือนี่ ไปฟ้อง ต่อศาลปกครองสูงสุด ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ นี่ผมก็เพิ่งรู้ เพราะท่านเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อวันนี้ ที่เรานั่งประชุมกันอยู่ แล้วศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษามาแล้ว บอกว่านี่ใช้ไม่ได้ เพราะไม่ผ่านรัฐสภา รัฐธรรมศาลรัฐธรรมนูญก็เช่นเดียวกัน ไม่ยอมรับ ว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ต้องยกเลิกได้ดิ ถ้ามันมีไม่มีอะไรซ่อนไว้ท้ายพรม แต่ที่รู้ก็คือว่า ไอ้กระเบนเนี่ยเขาอ้างเลยอุนเซนมันอ้างเลย ว่า เอ็ม โอ ยู นี่คือเป็นข้อตกลง ไม่ว่าจะเรื่องเกาะกูดเส้นแดน แบ่งเขตแดน ลากมาอย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไรพี่น้อง ไอ้เขตแดนที่เราทักท้วงว่าเฮ้ยหนึ่งต่อสองแสนไม่ได้นั้น เพราะถ้าเมื่อไรเราไปยอมรับหนึ่งต่อสองแสนเนี่ย เกาะกูดที่หายไปซีกนั่นเลยจังหวัดตากเลยพี่น้อง แล้วที่หายนั่นนะพี่น้องรู้ไหมว่าข้างล่างมันมีอะไร ก็มันมีทรัพยากรธรรมชาติทั้งนั้นแหละ ที่สตรหรือทะเบียนประเทศไทยที่เคยบอกว่า fifty fifty นะคือห้าสิบห้าสิบที่ไปตกลงกับฮุนเซนน่ะ ก่อนหน้านี้ เห็นไหม ในข้างล่างนั้นมันมีก๊าซปิโตรเลียมอยู่ทั้งนั้นน่ะ แล้วบนเขายังไม่รู้อีกว่ามันจะมีเหมืองทองคงทองคำอะไรอยู่อีกไม่รู้ แล้วแผนที่ประเทศไทยมันจะเปลี่ยนทันทีเลยถ้าเราไปยอมรับหนึ่งต่อสองแสน มันจะเปลี่ยนไปจากแนวเกิด ฝรั่งเศสเขาก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องยึดพื้น แผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะมันไม่มี กระเบนเพิ่งมาทำเอาทีหลังเพิ่งมาอ้างเอาทีหลัง ทหารก็มีแผนที่อยู่ ก็มีดาวเทียมอยู่ ทหารก็ถึงยึดเอาว่าหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เพราะฉะนั้น วันนี้ทหารซึ่งเป็นรั้วของชาติ เขาถึงไม่ยอมพี่น้อง นั่นคือเป็นการคิดถูกตัดสินใจที่ถูกที่สุดตบมือให้ทหารหน่อยครับพี่น้อง เพราะนักการเมืองนั้น เรื่องอธิปไตยนั้น แทบ ไม่พูดถึง โดยเฉพาะนักการเมือง รัฐบาลชุดนี้ คิดถึงแต่ผลประโยชน์ คิดแต่เรื่องเงิน เงินคือเป็นใหญ่ เรื่องอื่นไม่เกี่ยว หักหลังได้กูหักบิดได้กูบิดเสียดินแดนเสียไป มันคิดอย่างนี้พี่น้อง มันถึงพูดอย่างนี้ ว่าเราในฐานะประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ เราไม่มีผลประโยชน์อะไร นอกจากผลประโยชน์ว่าแผ่นดินนี้กูเกิด แผ่นดินนี้กูกิน แล้วแผ่นดินนี้กูต้องอาศัยเป็นที่ตาย ประชาชนคิดแค่นั้น เรื่องอื่นเราไม่คิด ว่าใครจะมาเอาไม่ได้ ถึงจะมาปูยี่ปูยำกับประเทศไทยอย่างนี้ไม่ได้ทหารเขาก็คิดอย่างนี้พี่น้อง พวกเราไม่ใช่อวยทหาร เพราะทหารคือรั้ว แต่พอทหารก็จะกั้นรั้ว ว่าอย่ากั้นเลย เดี๋ยวกัมพูชาเขา จะโกรธเอา เจรจา เอ็ม โอ ยู ก็จะ ยากขึ้น เอา แล้วมึงไปตกลงอะไรกันไว้ที่ว่ายากขึ้น เห็นไหมพี่น้อง วันนี้อุนเซนเคลมหมดเลยอ่ะ ใช่ไหม แล้วเราจะปล่อยอย่างนี้ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้มันเดี้ยงหมดแล้วพี่น้อง องค์กรอิสระก็เดี้ยง นี่วันนี้ออกมาแบบแบบเนี่ย ไล่ออกตุลาการศาลรัฐไล่ออกตุลาการเนี่ยสองคน ก็นั่นแปลว่าตุลาการเองก็ มันก็ไม่ได้ขาวอย่างที่เราคาดหวังไว้ ทุกคน เพราะฉะนั้นพี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ เราไปรัฐสภาเราไม่ใช่ไปอวยพรวันเกิด ให้กับอุ๊งอิ๊งไอ้นี่ช่างมันเลยมึงจะเกิดเมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่จะอยู่ยังไงช่างหัวมัน วันนี้มันช่วยเหลือประชาชนอะไรไม่ได้แล้วไปที่ชอบที่ชอบเบอร์ เราไม่เอาแล้ว ก็บอกกันตรงๆว่าเราไม่เอา คนอื่นไม่รู้แต่ผมไม่เอา เอาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรื่อง เอ็ม โอ ยู นั้น มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ทั้งในข้อกฎหมายทั้งในข้อตกลงผมเองเนี่ย ในรายละเอียดเนี่ยผมไม่สามารถ ลงไปในรายละเอียดได้หรือดีเทลได้ เพราะผมเองก็เพิ่งรู้เนี่ย รู้ตอนที่ฮุนเซนมันแหกปากขึ้นมาเนี่ย เพราะผู้ปกครองของเราอะ ตั้งแต่ปีสี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด มาวันนี้หกแปดแล้ว เราไม่เคยรู้เลยว่าอะไรมันเกิดขึ้น เห็นไหมพี่น้อง วันนี้เรารู้แล้วแต่ยังรู้ไม่หมด ยังรู้ไม่เกลี้ยง เพราะมารู้ไม่หมด เราก็ไม่รู้ว่าจะกำหนดท่าทีอย่างไรในฐานะประชาชน เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ ก็ไปรู้รายละเอียดกันที่รัฐสภา แล้วไปถามสสในรัฐสภาว่าเฮ้ย จิตสำนึกของพวกคุณน่ะ มันยังมีอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องเสนอกันไปเลยในรัฐสภา เสนอเข้าไปดีไม่ดีอะพี่น้อง เอามีคนเสนอบอกว่า ท่านขอมติ เพื่อรับความเห็นชอบว่าจะรับไม่รับ เอ็ม โอ ยู เอาชิบหายเลยพอลงมติแล้วไอ้ฝ่ายรัฐบาลชนะเราทีเนี้ยอุนเซนมันนั่งหัวเราะเลยพี่น้อง มันชอบแล้วเพราะเห็นไหมผ่านรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว เพราะฉะนั้นถือว่า เอ็ม โอ ยู นี้ สมบูรณ์ ว่าเราต้องกำจัดมันก่อน ต้องถอนรากมันก่อนก่อนที่มันจะแตกยอดพี่น้อง เพราะเราไม่รู้ว่าในข้อตกลงใน เอ็ม โอ ยู นั้นมันมีอะไรซุกซ่อนไว้บ้าง มันไม่ใช่เรื่องศาลาสามมุกหรือปราสาทเหมือนธมหรือปราสาทเตาควายอย่างเดียวหรือภูยอดมะเขือ ไอ้นี่มันไม่สนใจหรอกผมเชื่อแน่ว่าแหละไอ้คนที่ไปทำข้อตกลงมันไม่ค่อยสนใจอย่างเงี้ย เพราะมันมัน มันไม่ได้ให้ประโยชน์ ตั้งสกุล งุนและสกุลชิน แต่ไม่รู้อะไรที่มันมีนอกเหนือกว่านั้นที่มันซุกซ่อนอยู่ในไทยพรม เพราะฉะนั้น ประชาชนพวกเราเจ้าของประเทศ ก็ต้องไปแสดงพลังกันก่อน เพื่อให้ผู้แทนของเราที่ที่เขาเลือกมาเนี่ย เราจะเลือกผิดเลือกถูกก็ช่างมันเลยแต่เราเลือกมาแล้ว ก็ไปถามก็ดิ ว่าตกลงคุณจะเอายังไงเรื่อง เอ็ม โอ ยู อ่ะ ยกเลิกไปเลย ไม่เอา ไม่ต้องมาพูดก็ตกลงต่างๆถือเป็นโมฆะก็อย่างที่ท่านทูตสมปองสุจริตกุลท่านว่าแหละทุกอย่างมันยกเลิกได้ ในเมื่อเรารู้ว่าเราเสียเปรียบ ทำไมจะยกเลิกไม่ได้ คนที่ยกเลิกไม่ได้ก็คือภูมิแพ้นี่แหละรัฐบาลภูมิแพ้รัฐบาลคุณ รัฐบาลสทรนี่แหละ ที่จะเขี่ยไปให้ฮุนเซน เราจะไปรู้ ไอ้ทรัพยากร ที่อยู่ใต้ทะเล เกิดแบ่งกัน fifty fifty ห้าสิบห้าสิบ เห็นไหมถามว่าประเทศไทยได้ไหมไม่ได้หรอก เพราะมันอ้างว่าเอ้ยเนี่ยอยู่ในติดเขตกัมพูชาแล้วหลังจากดึงเขตมาแล้วแนวเขตมาแล้วเนี่ย มันอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไอ้สกุลชินกับสกุลกุล นี่ผมไม่ได้กล่าวหานะแต่ผมคาดการไว้จะผิดจะถูกไม่รู้ แต่แต่น่ารู้จักกับคนเหล่านี้มาหลายสิบปีอ่ะ ตั้งชมตั้งด่ามาหลายครั้งเนี่ย ก็พอรู้ล่ะ พอรู้แนว มันก็ไปตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่ง เป็นนอนอมินี ผมไม่ชื่อว่าบริษัท ฮุนชินหรือชินฮุนหรอกอาจจะไปชื่อบริษัทอื่น แล้วบริษัทนั้นก็มาถือบริษัทที่ได้รับสัมปทานไป เห็นไหมพี่น้อง มันเล่นแร่แปรธาตุกันอย่างนี้แหละมันก็ทุกวุ่นแหละ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมนี่มันชอบพูดแบบภาษาชาวบ้าน ภาษาวิชาการเนี่ยมันพูดแล้วมันยาวมันยืดเยื้อ พูดแบบ ผู้ใหญ่กำนันบ้านนอกเด็กบ้านนอก ว้าวกันตรงๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะบริเวณปริมณฑล นนทบุรีนครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครนายก ปทุมธานี ราชบุรี มาได้มาพี่น้อง แต่เราไม่ได้ประชุมใหญ่ชุมนุมใหญ่แบบอนุสาวรีย์ชัยนะ อันนั้นไว้ภาคสาม เผลอๆภาคสามนี้หางแถวอาจจะมาถึงที่นี่ก็ได้จากอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ แต่เรารอก่อน รอศาลก่อน ว่าเขาจะตัดตอนตระกูลชินได้มากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าปล่อยคนเหล่านี้ ตอนนี้คนเหล่านี้ถูกส่วนล่ำขาอยู่ แล้วถ้าองค์กรอิสระเอาดอกกุญแจมาไขปล่อยพวกนี้ วันนั้นเราจะจับขาไว้เองพี่น้อง ใช่ไหมพี่น้อง เราต้องเอาตัวเราเอามือเราไปจับขาพวกนี้ไว้ ว่ามึงอย่าทำชั่วกับประเทศไทยอีกแล้ว พอแล้วไปอยู่ไหนไป แต่ถ้าอยู่เมืองไทยอยู่เฉยๆ อยู่เลี้ยงหลาน อย่ามายุ่ง ให้คนที่เขามีความจริงใจต่อบ้านต่อเมือง ให้คนเขามีความรู้ที่มีไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ให้เขามาดูแลบ้านเมืองแทน เพื่อกู้วิกฤต ตอนนี้พี่น้อง ตั้งเศรษฐกิจ ตั้งการลงทุน มันบอดสนิท มันติดลมแล้ว รัฐบาลชุดนี้ทำให้ติดลมแล้ว มันไปไม่ได้แล้วพี่น้อง นอกจากรัฐบาลชุดนี้ ไปเสียก่อน ไม่ไป เราก็ไล่ใช่ไหมพี่น้อง เอาเอทีเลย เอ็ม โอ ยู เอา เอ็ม โอ ยู เกินไป เอาอธิปไตยคืนมา เอารัฐบาลแพทองธารคืนไป เอาศักดิ์ศรีประเทศไทยคืนมา ใช่ไหมพี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ดเจอกันที่รัฐสภาสวัสดีครับ